รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวยดีตรงนี้
ดีนะ
มาสวัสดีเปิดรายการกันดีกว่า
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการมาจิเดะ
มาจิเดะ Japan X พบกับพวกเราได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ
เจแปน X
ทางช่องนาย26 10โมงครึ่งนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ยังเที่ยวอยู่ในเกาะ hokkaido เที่ยวสไตล์แบบ Go Green Go Green in hokkaido กันอยู่นะจ๊ะ
ต้องครับในเมืองมิคาสะเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เรายังคงเที่ยวอยู่ในเมืองมิคาสะนะคะ บริเวณนี้นะคะเขาเรียกว่าเขื่อนคาสึระสวะ บริเวณนี้ก็คือจะเป็นทะเลสาบ
เจ้ายา
แล้วก็ตรงไปตรงนู้นเนี่ยก็จะเป็นเขื่อน
นี่มีน้ำตลอดปี
ใช่แล้วก็ดูสวยงามดีนะคะ แล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม แล้วก็ตรงแถวแถวนี้นะเขามีซากฟอสซิล ก็เลยจะพามาที่พี่บอกว่าจะไปมิกาสะจีโอปาร์คนั่นแหละเขามีซากฟอสซิลอยู่ก็เลยเช้านี้ลองไปเดินเล่นตรงไหนกันดีกว่า
จีโอพาร์ค เฮ้ยอยากไปเหมือนกัน
นะ โอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูป3รูปแล้วเดี๋ยวไป ไป มาถึงแล้วนะคะ จุดแรกที่เราจะเที่ยวกันบริเวณนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามิกาสะจีโอพาร์คแต่ว่าตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่ามิกาสะซิตี้มิวเซียม
อ่า จ้า
ว่านสนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกแบบฟอสซิลอะไรอย่างงี้ไหม
ฟอสซิลก็ดีนะเจ๊คือหมายถึงว่าได้ข่าวว่าที่แถวๆบริเวณนี้มันเจอซากฟอสซิลเยอะ
ใช่เขาจะมีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor เนี่ยให้เราได้เดินเล่นกัน
อ่าฮะ
โอเคป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า
ได้ครับ
ไป
อืม
เข้ามาห้องแรกนี่ก็อลังการเลยเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นพระเอกของที่นี่เลยก็ว่าได้เพราะเขาบอกว่าเจ้าตัวหอยอันนี้เนี่ยมีความใหญ่เนี่ย
อ๋อ
1.3 เมตร แล้วก็หนักตั้ง 580 กิโล
อืม
หอยนี้มีชื่อว่าอะไร
แอมโมไนต์
ใช่ ตัวแอมโมไนต์นะคะ แอมโมไนต์จริงๆแล้วมันก็คือเป็นหอยทะเลที่อยู่ในยุคไดโนเสาร์อ่ะเพื่อนๆ
หอยยักษ์มันจะหน้าตาเป็นแบบขดๆปุ๊บแล้วหัวมันจะแบบเหมือนปลาหมึก
ใช่ และอันนี้นะคืออันที่เขาเนี่ยขุดซากมันออกมาแล้วพบก็คือแบบใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่าตอนที่มันมีชีวิตอยู่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ หน้าตามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นก้นหอย เป็นหอยมา แล้วก็หน้าตามันจะเหมือนปลาหมึก ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนแบบเป็นต้นกำเนิดของปลาหมึกในตอนนี้ก็ได้นะ
รู้สึกว่าจะใช่นะวิวัฒนาการมันต่อมาแต่จริงๆผมก็เริ่มสงสัยนะพอมันเจอแบบแอมโมไนต์เยอะๆอะแสดงว่าเฮ้ยเมื่อก่อน
ใช่ไหม
hokkaido มันเคยอยู่ในทะเลหรือเปล่าอะ
อาจจะใช่ เดี๋ยวเราไปลองไปดูในแผนที่ แต่ว่าเพื่อนๆเข้ามานะ จะเห็นตัวหอยพวกนี้เนี่ยเยอะมากเนี่ย
<laughs> แสดงว่าเขาขุดเจอแบบ
ใช่ แล้วก็มิวเซียมที่นี่นะคะ สามารถให้เราเนี่ยสัมผัสมันได้ด้วย
หุยที่อื่นไม่ได้นะ
ใช่ ลองดูที่อื่นอาจจะแบบ เอ๊ะ เขาอาจจะมีตู้มีอะไรครอบไว้ แต่ที่นี่เราสามารถสัมผัสได้เลย คืออุ้มว่าตัวเล็กสุดที่เนี่ยก็ตัวใหญ่มากๆแล้วอะ โอ้ นอกจากจะมีซากหอยแล้วนะ อันนี้ยังมีซากให้เราได้เห็นเลย เห็นฟันมันไหม
เออ
โอ
นี่คือช่วง้นี้ช่วงปาก
ใช่ ซากไดโนเสาร์อ่ะ
เกือบถึงตา แต่จริงๆมันคือตัวนี้เจ้ตัวสมบูรณ์นี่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 
ไหน อ๋อ
<laughs> อันนั้นหน้าตาเป็นอย่างนี้
ลักษณะมันคล้ายๆตัวตะกรวดอะ
อ่า
เนาะ มันอาจจะเป็นปู่ย่าตาทวดของตัวตะกรวดมา
แต่ ต้นกำเนิด
ใช่ แต่ว่าอันนี้มันอยู่ในน้ำนะ
ยังมีครีบอยู่เลย
ขามันจะเหมือนแบบ
ยังเป็นครีบอยู่
ใช่ และที่เมืองมิคาสะเนี่ยนะคะ อย่างที่อุ้มเคยพาว่านไปเมื่อสัก
2 วันที่แล้ว
2 อาทิตย์ที่ผ่านมา พาว่านไปดูเหมืองที่มิคาสะเนี่ยเขาก็มีเหมืองใหญ่ที่เราไปเดินเล่นกัน และตรงนี้เขาก็มีโชว์ ถ่านหิน ที่เราสามารถจับได้ด้วย
ซึ่งเป็นของจริงนะ
ของจริงเลย อันนี้ของจริงเลยนะคะเพื่อนๆ เราสามารถจับได้แล้วก็ดูได้ อ๋อ ถ่านหินมันเป็นอย่างนี้หรอ สมัยก่อนเนี่ยนะคะ ยังไม่มีเมืองที่ชื่อว่าเมืองมิคาสะ
อืม
ก็จะมีเมืองที่ชื่อว่าอิชิกิชิริเนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เขาจำลองที่เป็นเรือนจำของนักโทษ เรือนจำของนักโทษมาอยู่ที่นี่ทำไม เพราะว่ามีประโยชน์ตรงที่เขาก็จะเอานักโทษเนี่ยเข้าไปทำงานในเหมือง
ไปขุดถ่านหิน
ใช่แล้ว ตรงนี้ก็จะมีพวก
ของเก่าๆโดนล่าม
ของ ที่อันนี้ที่เป็น ไว้ล่ามนักโทษต่างๆ
เท้า
ห้องนี้เขาก็จะจัดแสดงพวกข้าวของต่างๆ ที่เคยใช้ในเรือนจำ
อือฮึ นี่ไง
นี่ ห้องนี้น่าสนใจมาก ห้องนี้ก็จะเป็นห้องของคนงานอะคนงานที่เขาอยู่ในเหมือง คือมันเล็กมากๆเพื่อนๆ เข้ามาในนี้มีเตาผิง แล้วตรงนี้ก็เป็นที่นอน ถ้าไม่นอนก็นั่งตรงนี้
ได้เดิม
หรือนั่งแล้วจะนอนก็ตรงนี้ คือถ้าเกิดเหยียดขามา ขาคือเลยเข้าไปในไอ้นี่เลยอะเตาผิงเลยอะเล็กมาก
เตาผิงแล้วล่ะ
คือแบบกางแขนนี่คือน่าจะประมาณ2 เมตรกว่าได้อะ
แต่จริงๆมันก็ดูเหมาะกับไซส์เธอดีนะ
อยากมีเหลือง แต่ก่อนเนี่ยนะคะที่เมืองมิกาสะเนี่ยหิมะเยอะมาก ไม่ใช่แต่ก่อนเดี๋ยวนี้ก็ยังเยอะอยู่ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ย พวกเครื่องที่จะอำนวยความสะดวกเนี่ยมันก็ต้องทำจากธรรมชาติ อันนี้ เป็นบูทอันนี้ไว้ใส่แบบรอบๆบ้านนะ เดินแบบระยะใกล้ๆอะไรเงี้ยก็คือเป็นบูทแล้วก็จะมีพวกเนี่ยรองเท้าที่ทำจากพวกเชือกฟางต่างๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ อันนี้จะเป็น snowshoe ถ้าเกิดเดินทางไกลอาจจะเปลี่ยนไปย้ายเมืองต่างๆเนี่ยก็นี่เลย อันนี้จะช่วย support เวลาที่เดินกับหิมะที่มีความหนามากๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแจ็คเก็ตอันนี้ของ Miss Coco Chanel ซึ่งล่าสุดปีที่แบบ winter season นี้กำลังมาเลยนี่เป็น <laughs> ริ้วๆอย่างนี้โอ้ยคนสมัยก่อนเขาก็แบบช่างคิดเนาะ こんにちはเขาเอาอันนี้
ใช่ป่ะ เขาอยากอันนี้ก็ได้เหมือนช็อกโกแลต
จริงๆแล้วนะคะเรามาที่นี่เนี่ย ในเดือน 5 กับเดือน 8 เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเป็นกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ทำกันแต่ว่าไม่ได้มีทั้งเดือนนะเดือน 5 เขาก็มี 3 วันเดือน 8 ก็มี 3 วัน
มันมีนิดเดียว
ใช่เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่
พิเศษมาก
พิเศษคือตรงนี้เนี่ยจะเป็นซากฟอสซิลหอย เป็นของจริง
อือฮึ
เขาก็จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ลองแบบกระเทาะดูได้ลองขุดลองปัดดู ซากที่เป็นซากจริงๆเลยโอนาไมวะนั่นเดสกา
唐沢です。
คาราซาวะ
คาราซาวะ
คุณคาราซาวะซังนะคะก็คือเป็นนักวิจัยที่อยู่ที่นี่นั่นเองเดี๋ยวเขาจะมาสาธิตให้เราดูว่าวิธีการกระเทาะยังไง
โอเค
กระเทาะด้านนอกออกก็พอแล้วมันก็หลุดแล้วนิดเดียว
ก็หลุดออกมาหมด
はいโอเค
อืมมันไม่กลับเป็นเนื้อเดียวกันคือมันเกาะอยู่
わかりましたจริงๆไอการขุดอย่างเงี้ยมันไม่ได้ขุดแป๊บเดียวเสร็จนะเพื่อนๆต้องใช้เวลาก็คือเขาก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาลองทำกันช่วยกันทำสักคนละประมาณ20นาที
อืมต้องใช้เวลาเนาะ
แล้วก็เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะเอาไปโชว์
อืม
ในมิวเซียมอันนี้เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยเขา
แกะ
ใช่ อุ้ย ว่านเปลี่ยนกันปะ
อืม ทำไมอ่ะ
ของแกเห็นเยอะแล้ววะ ของฉันมันยังไม่ค่อยเห็นเลยอะ ได้ปะ
อีกแล้วเหรอ
そしたら時間になりました。
はい
ไอ้
หมดเวลาแล้วอ่ะ พวกเราก็มาช่วยเขาไว้คนละนิดคนละหน่อยเนาะ
อืม
ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาก็มาช่วยกันละกันนะ
ได้
はいありがとうございました。